สวัสดีครับวันนี้พวกก็พบกับช่องพลาย ทองคูณนะครับผม นี่เราก็ได้มาที่บ้าน ครอบครัวพังพันล้านนะครับ เราได้มากินเลี้ยงช้างครับผมพาทองคูณมากินเลี้ยงช้างนะครับ ครับผม เดินเข้าไปครับ ครับผมไปครับ นี่ พี่ทรงเสด็จแล้วก็พี่ทองสุขกับพี่พลานมา ถึงแล้วนะครับผม เราก็จะได้ เข้าไปนะครับผม ไปครับ
ทองคูณ
ทองคูณมาแล้วครับ
ตามหาศาสตร์ของเขายังไม่ได้พอเลยนี่ อันนี้ทองสุขพันล้านแล้วก็
ไพวัฒน์
นี่ครับพระทรงเสด็จนะครับผม
ครับก็ขอบคุณนะครับ เมซีนะครับใจดีนะครับที่เมตตาครอบครัวพันล้านนะครับให้จัด โต๊ะกินให้น้องๆได้กินอิ่มเต็มที่นะครับผมก็ขอขอบคุณคุณแม่อ้อยนะครับผมนี่ครับ ก็ จัดให้ตามที่ขอเลยครับผม
อวยพรให้เพิ่นได้ว่า
ครับผมจะอวยพรให้ดู ให้น้องจ้ากินให้อิ่มกันนะลูกเนาะ
อวยอวยหลายเที่ยเลยเนาะ
ต้องไข่
แต่ว่าง่ายง่ายเร็วแต่ง่าย
ใครใครจะเป็นคนไอคนโลกกว่าเพื่อนครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ทองคูณกินแต่ข้าวโพดเลย
ไข่ต้องสูไข่
ไอ้นั่นไปเห็นนั่น
เฮ้ยอย่าเข็นนะเฮ้ยอย่าเข็นนะ
ตัวเท่าๆมัน
ตามสบายเลยครับตามสบายเลย
ให้ให้กินนะครับ สามหนุ่มนะครับครับหนึ่งสาวนะครับผม
งามนะ
งามขนาดเรางามมาได้แบบนี้งามไปเลย งามโอ้พูดกับคนลุกงาม
คุณนี่หัวอยู่หัวโต๊ะเลยทองคุณนี่
โอ้ยน้อยง่ายใหญ่ง่ายใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าอีกสองเท่าอ่ะ
ก็ ความสนิทก็มาถึงแล้วนะครับ
เรียนสร้างงานเขา
กินด้วยครับผม
โอ้สีดอมันแมนดูหุ่นมันสูงอยู่แต่มันเป็นดอที่แต่มันหุ่นสูงเป็นง่ายอีกแห่งดิ
พ่อจำพ่อได้ไหมที่ทำคลอดน่ะจำได้ไหมลูก
โอ้ยอาหมามึงจะมากูซัก
เนี่ยผมก็ ดูครับมีอาหารหลากหลายครับผม
โอ้เดียวกันเลยเขา
จะคายออก
ขาขาขา
ถูกกันแล้วเนอะ
ตามเดียวกัน แต่มันอยากจะหน่อยกันยังเนี่ยมันถึงจะน้อยเลย
ยังยัง
หลากหลายดูถูกกันละ
แต่สร้างหุ่นเขาจะเป็นยากขึ้น
สายวัดนะครับผมไม่ได้เห็นนานนะครับ สูงขึ้นเยอะนะครับผมตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยครับ
อันนี้ไม่เห็นต้องซุป
ยาวนี่ปั๊บยาวปั๊บ ตรงโค้งหลังลงลงปั๊บ
กำลังกิน
พี่ครับเป็นพี่นะครับผม
ขาบนเป็นลันเขาสั่ง
นี่นี่เราจะเขาพูดนะ
ตาสวดกูรู้อยู่
เรื่องกินของคุณเรื่องกินของคุณนี่เป็นเรื่องใหญ่ครับผมเรื่องกิน
อย่าค่ายดิ อย่าค่ายดิ
อ๋อ
โอ้ความสูงนี่สุดยอดแล้ว
แต่เมียเขาโดดแต่เบิ่งแต่เมียเขาเราไปเบิ่งหุ่น
บ่แตก
แต่ว่ากับบ่อ้วนไปเลย
บ่อ้วนบ่แตก
ขนาดนี้เลยพอดี นี่
น่ารักครับ
ข้างหลังเป็นอย่างนี้แล้วหลัง
น่ารักมากครับผมสีเชือกครับผมน่ารักมากครับผม
แม่แม่ก็บ่เต็ม
พันล้านพันล้านเบียดออกมาได้สิมาแย่งให้ทัพพีได้พัน
มอง
พันล้านจำพ่อได้ไหมที่ทำคลอด
พันล้าน
มองข้างหลัง
งานระเบียดเอาของต้องสุ ไปย่อมเขาได้หรอ
อืม
โอ้ยหลานกิน
แย่งกินแล้ว
เนาะขายกว่าหางกินเนาะ
จ้าเด็กๆครับ
ดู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 ท่ากินพันล้านครับผม
นะครับผม
น่ารักมากครับ
มีคุณแม่ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับเอ้ยมาทางพี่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 ช่องอยู่ตรงนี้ช่องอยู่ตรงนี้อ่าอย่าข้ามอย่าข้ามเส้นลูก
พันล้าน
อิ่มแล้วมั้งกัน
พันล้านไปเลย
คนละ
ยังมีอีกเยอะยังมีอีกเยอะยังมีอีกเยอะ
มันส่วนน้อยนะ
เหลือแตงโมเหลือ
ครับขอบคุณครับ
อีกเยอะครับ
มันกินอะไรมันกินแบบมันกินแต่เนี่ยนะอ่าข้าวโพดกินแต่เนี่ย ข้าวโพดจะกินแต่ข้าวโพดวะเนี่ย
คุณจิตรข้าวโพดครับวันนี้
กินเยอะอยู่แล้วครับพันล้านกับเรา
คุณจิตรข้าวโพดแล้วครับขอบคุณครับ
อ่าต่อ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 
ครับกันเร็วครับกันเร็วโอ้โหโอ้โห
ดีก่อน
อ่าใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ถอยถอยถอย
ไปลูก
ไปก่อนเดี๋ยวเตียงหัก เดี๋ยวเตียงเขาหักเดี๋ยวเตียงเขาหักครับ
ได้กินแน่ได้กินแน่ล้านเปอร์เซ็นต์
น้องๆหิวมาก
เอาเปลือกด้วย
ให้กินไม่ทันแล้วครับแย่งกัน
เอออยู่ข้างล่างก่อน
โอ้ยังกินแล้วสามเชือกสี่เชือกครับ
สามงวงครับ
สามงวงสี่งวง
อันนี้ทุก
สู้นะสู้กันเอาครับสู้กันเอา
อ่ะช่วงนี้บอกกินได้ยืนมาจากพี่นะวะช่วงนี้มาที่มาทางเขาพูดนะเขาพูดนะแม่
กินละมือไง
อ๋อ
นี่
อยากจะกินเลยอยากจะกินเลย
ยังกินยังกินแล้วครับยังกันกินแล้ว
อยากกินเลย
ไอ้เจ้านึงว่า
มีอีกครับ มีปาก
เออตัวอีกคนนี้ขายพอ เป็นน้องหลามูขึ้นยังไงสูงกว่ามูอยู่
อืมอืมอืม
เดินไปเดินไป เดินไป
เบรก บ่มี
นั่นหวานแล้ว
เออ
นอนกินแล้ววันนี้นอนกินแล้ว
โอ้นอนกินแล้วนู่น อิ่มแล้วนู่น
เสือว่า
นอน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แล้วครับปันละ
โอ้ อย่าถูเอา เอาไปตรงนี้อีกแล้ว
ถู ดูนี่ก็
อารมณ์ดี
มา
ทั้งกินทั้งถูครับตรงคูณครับ
เย็นเย็น
อาวัด มึง
มามาต้องทุก
ครับผม
บอกว่าจะบอก
โอ้โหพันล้านพันล้านมาทองสุกมาไปทางนี้ครับทองสุกเลย
พลานพลานเริ่มต้นแหละ
โอ้ไปทางไหนครับนี่ทองสุกไปแล้วครับถอยครับถอยแล้ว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 
เบาต้องสุกเบาต้องสุก
ทองสุกไปแล้วนี่
มาเร็วมา
ทองสุกไปเยี่ยมด้วยแล้วทองสุกเลย
พันล้านจะขึ้นโต๊ะ
เอาเอาเฮ้ย
เข้าแล้วครับคราวนี้ให้ทองสุกคราวนี้นะครับกับทองคูณครับผม
เอาตาพี่ตาพี่กินให้หมด
เบา
ว่า
พันล้านขึ้น
ของคุณอะไรที่เราแม่พวกคือลูกนี่ตาพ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 ี่อย่าแย่งกันกินให้มันหมดก่อนลูกมีเยอะมีเยอะมีเยอะ
ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผมที่เอาอาหารมาเลี้ยงเด็กนะครับ เด็กเด็กทุกคนนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะมีสุขภาพแข็งแรงครับผม ไม่เก็บไม่ป่วยครับเงินทองไหลมาเทมาครับผม
ให้หมดก่อนเอาให้หมดก่อนยังเหลืออีกเยอะ
ของคุณจะสู้กินได้ไหมครับเนี่ย
ทีมงานสำรองก็มีมันบอกผมยืดนอกมาอยู่
ไอ้น้อยแต่เป็นพอพันเนาะ
ผู้สาวคนเดียวไผ่น้อยแต่เป็นพวกพอพันเนาะ
บ่เป็นบ่
พอพันสามตัวแล้วเนาะรุ่นใหม่
ครับผม
อืม ยังอามูลึง
มันอยากมันกินแตงกวาบ่เป็นหรอก
มึงต้องกินของมึงเลย
น้องพูนนี่ประจำไม่กินไม่กินแตงกวาครับผมน้องพูน
ถ้าว่าของมันจะสูงมันมันอยากอันนั้นสั่นเลย
กินแตงกวาไม่เป็นนะครับ
เอาความดื้อให้มันอยู่นั่นเลย
บอลบอลยังไง
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
มันง่ายขึ้นลง
อืมโอ้ยอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ จุดรอ
ต้องเข้าเดี๋ยวมากเลยพ่อเดี๋ยวเลย
งาสวยมากครับ ทองสุกครับผม พี่ทองสุกนะครับ หมดสามสี่เชือกนะครับน้องทองคูณน้องสุดครับผม
เจ้าจะเริ่มอะไร
ทองคูณเป็นน้องสุดนะครับ
เริ่มเริ่มจะตัดเอา
ดูขอบตามีเพนด้าทองคูณขอบตามีเพนด้านะครับทองสุกกันแล้วครับ
ตัดมันเลยตัด
แค่นี้พวกสั่งนี่สั่นเลยพวกกันมั่วที่นั่นพวกกันพวกกันบ่ไม่คนไหน
หูอ่อนหูแข็งมันมี
ครับผมนี่ก็
ทุกอย่างมีตำหนิแต่ละตัวแต่มันก็มี
เป็นเวลาครับผมน้องคูณดู
เอ้าต้องเต็มวงเวทตามมาเร็ว
แต่สำคัญอยู่ที่คนเลี้ยงด้วย
เออกับสิ่งเขาที่ถือพอ
ดูตาเขาคือว่า
เร็ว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 ไม่ได้นั่นทองคูณจะนี่แล้วครับทองคูณ
ต้องท่องกันขนาดนี้เฮ็ดยังไงก็เอาบ่ได้
กล้วยเต็มครับแต่ทองคูณไม่กินนะครับผม
หนึ่งสาวนะครับ
ของผมมีสองหลุม
โอ้โห
สาวพันล้านคนเดียว
สามหนุ่มหนึ่งสาว
สาม
เอาเลยครับตามสบายเลย
สังเกตช่างผมไม่กระพือหูเดียวเลยไม่ไปอยังงี้เลยของผมนี่ไปอย่างงี้เลย
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้ที่เปิด
ได้ระวังมาเลยเห็นแต่อยังงี้ระวังมาเลย
ที่เปิด
ไม่ไม่ช่างตัวนี้ไม่ทำง่ายๆถ้าได้ทำปั๊บคือ
คือเอาจ่อไง
ถ้าใช่ถ้าได้ทำปั๊บคือไล่ทุบเลย
เอาจ่อ
อืมเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่ผมมีโอกาสจะแก้มือแล้ว
กินอ้อยแล้ว
ดูนะดูทองสุก
หัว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 ลุกแต่ว่าถ้า
สบายมากเลยทองทองสุก
เอา
สบายมากสบายมากเลย
ช่างผมมัน
ทำนะครับ
นี่คือก็บ่สำคัญหรอกแต่ว่ามันอยู่กับไอ้นิสัยของมันมันสิเอาอะไร
อืมอืมอืมโอ้ย
ก็บอกว่าเจ้าจะมาเ
นี่ครับผม
ทงหน้า มองเอาอารมณ์ตรงหน้าผม
ท
ทำไมมัน
เขาตาย
ให้ควันหน่อยดิ เดี๋ยวไปนั่ง
ำน้อยไปเร็ว
ได้พา ทองคูณนะครับผมกินเบียร์นะครับ อ่าให้ผมถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ถ้าใครชอบผมกดติดตามครับผมช่อง พลาย ทองคูณนะครับผม หน้าเป็นอะไรก็เลยตามผมสำหรับคลิปนี้ก็ให้ทุกคนน่ารัก เอฟ ซี ทุกคนคลิปนี้ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ